ทุกคน วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกมนี้ กันนะครับ เฮ้ย เราก็อยากรู้กันว่า เกมนี้เป็นเกมผี หรือว่าเราจะคอยฆ่ามันข้างบนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิป ฆ่าผีกัน มาเดี๋ยวเราจะรอเวลามา ถ้ามันมานะเราจะใช้ค้อนนี้นะตีสะบัดหน้าเลย แบบว่า โรงพยาบาลนะครับเวอร์ชันนี้ ห้องนี้เราไม่สามารถไปได้ ดูนะ เฮ้ยมาจริงๆเหรอ นี่กดค้อนตีแม่งเลย ไม่เอาตีให้ร่วมเลย ผมคิดว่า มัน เลย ตายเป็นซะ เอาล่ะ แบบ เราได้กุญแจพวงก็ใช้อะไรได้ แต่ว่าลูกระเบิดเราใช้อะไรไม่ได้เลยเพราะมันหมดแล้วไง แต่ ผีตัวนี้นะครับเป็นผีที่ชื่อว่าคุณลุงนะครับจริงๆไม่ใช่ผีหรอกเป็นคุณบ้าแหละ เขาบอกมาว่าคุณลุงคนนี้เป็นคุณลุงบ้าจากสามีแกตายไปแกก็เป็นคนบ้าในโรงพยาบาล แล้วก็ ต้องอยู่ในโรงพยาบาลตลอดชีวิต เขาจับเรามาไงเป็นทาส นี่ฮะมาแล้ว ถ้าเราได้ของมันกับดักอะไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่า คิดว่าจะทำได้ เราไม่มีทางให้แกมาหาเราได้ เป็นแน่ โอเคทุกคน มีลูกหวางเปล่า อาจารย์ เฮ้ย มีของอะไรไหม ไม่มีเลย มา อุ้ย ฆ่าตายเลย วันที่สองทุกคน วันนี้นะเราต้อง ออกจากโรงพยาบาลนี้ให้ได้ แต่เราแบบไม่อยากออกเราอยากฆ่ามัน ละ ไอ้นั่นแก คิดว่าจะฆ่าฉันได้ เข้ามาเลย แกมานะฉันจะเฟี้ยงระเบิดใส่แก ปีศาจร้าย รอเวลาทุกคน แล้วเรานะจะรอเวลามันมาปุ๊บเราก็จะฆ่ามันปั๊บเลย เรามีระเบิดสำรอง2ลูกนะ มาแล้ว เฮ้ย เราฆ่ามันไปแล้ว เราต้องตายเหรอ ไม่อยากที่จะพูดเลยนะแล้วเราเวลาตายปุ๊บเราก็จบคลิปเลย จบคลิปเลย โอเคฉันจะฆ่าแกนี่แน่ นี่แน่อ่ะงั้นก็จบคลิปแค่นี้นะคะบ๊ายบาย